สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Cup นะคะ 9 ดาบ 8 ไม้เท้า The Fool แล้วก็ 9 เหรียญนะคะ คนโสดก็ยังโดดเด่นว่ายังโสดต่อไปถึงแม้ว่าจะมี โอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่หรือคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มากกว่า 1 คนและที่เด่นมากๆเลยคือเข้ามาจากการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเครือข่ายเขาเรียกว่าอะไรอะ การประสานงานการติดต่องานลูกค้าต่างๆนะคะ เด่นมากๆเลย และมีเข้ามามากกว่า1คน แต่ดูเหมือนคุณก็ไม่ได้จะสนใจอะไรนะคะ ไม่ได้จะสนใจคนเหล่านั้นที่เข้ามานะคะ ไม่ได้สนใจไม่ได้แค่รู้สึกว่า อยากจะใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะคิดรู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่โอเคหรือเปล่า ถ้า จะ คบกันกับคนเกี่ยวกับงานอะไรเงี้ย คุณกลัวว่าจะเสียงานด้วย คุณกลัวว่าแบบเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นะคะ ในทีนี้นะ บางคนเผื่อมีใครในใจนะคะ เรามาดูซิว่าคนในใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของเขานะคะ The Moon 6 ถ้วยนะคะ 3 เหรียญ Ace of Swords แล้วก็ไพ่เดทนะคะ ความสัมพันธ์ของเขา 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีแป๊บนึงแล้วทะเลาะกันด้วยปัญหาจุกจิกงองงองแงงแงงนะคะ เดี๋ยวก็ง้อ เดี๋ยวก็งอน เหนื่อย คุยกันได้สักพักหนึ่งอ่ะ มีปัญหาอีกแล้ว จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายมองว่า น่าจะไม่ได้มีปัญหาแบบนี้อีกต่อไปละ คิดว่ามีโอกาสที่จะตัดจบ ตัดขาดแบบตัดชึบ ตัดขาดแบบหักดิบ ตัดขาดแบบ ไม่น่าจะไปต่อแล้วอ่ะ มันเหมือนความอดทนมีขีดจำกัด และขีดจำกัดนั้นก็น่าจะหมดลงในเร็วๆนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยประมาณวันที่ 15-16 มีนาคม นะคะ ทีนี้เรามาขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมดีกว่า ว่าฝั่งคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ให้ความรู้มือที่3นะคะ คำสัญญาแล้วก็บูลลี่นะคะ โอเค บางคนอาจจะรู้สึกว่า รู้สึกได้แหละว่ามีใครมาจีบหรือมาชอบคุณ นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นน่าจะไม่ได้โสดหรอก น่าจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะเข้าไปเป็นมือที่3ของใครนะคะ ไม่อยากจะถูกคอรหาอะไรใดๆนะฉันแบบสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้นะคะใช้ชีวิตโสด มีความสุขก็ไม่ได้เหงาก็ไม่ได้จะทุกข์ใจอะไรขนาดนั้นนะคุณก็ดูมีความสุขดีของคุณในทุกๆวันคุณก็ดูมีเป้าหมายอะไรของคุณ นะคะไม่อยากให้ใครมาว่าเราได้นะแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนนะคะ จะพูดไม่โอเคลับหลังหรือมีการนินทาลับหลังคุณด้วยนะคะคุณพยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้ดีกว่า ต่อไปฝั่งคนในใจนะคะความขัดแย้งเห็นไหม3วันดี4วันไข้ทะเลาะกันบ่อยนะคะอยู่ในพันธนาการที่ก็ยังตัดไม่ขาดกันสักทีนะคะวนๆกันอยู่ดึงๆกันอยู่แต่สุดท้ายแล้วนะคะพันธนาการนั้นก็จะได้มีการตัดจบและก็ยุติลงไปสักทีนะคะ หลายๆอย่างที่เคยมีความฝันด้วยกันมีแพลนต่างๆด้วยกันทุกอย่างมันก็ต้องจบระหว่างตัวเขากับคนที่เขากำลังดีลอยู่ นั่นเอง ทีนี้เรามาดูความคิดความรู้สึกคนในใจคนนั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ The Fool 4ถ้วยคนคนนี้เขาปล่อยเรามาในระยะเวลาใหญ่ๆแล้วนะ เขาเหมือนจะโฟกัสในเรื่องอื่นๆนะคะแล้วมีคนคุย อย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันจะไม่ค่อยราบรื่นแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องแบบหรืออยากกลับมาหาเราหรือโฟกัสเราอะไรขนาดนั้นอาจจะมีบ้างที่ทำให้นึกถึงนะคะมีความรู้สึกนึกถึงบ้างแต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องวนกลับไปนะคะบางคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการเลิกลาห่างกันมานานแล้วนะคะแต่บางคนจะมีการที่จะต้องคุยกันอยู่บางคนทำงานที่เดียวกันหรือมีเรื่องราวที่ต้องพบปะเจอหน้ากันบ้างแต่ในเรื่องของความรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกกับเราในทิศทางเดิมๆอะนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะก็ดูสตรองขึ้นแข็งแกร่งขึ้นมากๆแล้วเขาไม่อยากที่จะไปกระตุ้น บางอย่างทำให้คุณจะต้องแบบกับเขาจะต้องมาอยู่ในจุดที่มีความหวั่นไหวหรืออ่อนไหว ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอะนะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Ace of Swords นะ Tower คุณกับเขาน่าจะมีการตัดจบกันแบบไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดนะคะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคะบางอย่างที่รู้สึกว่ายังมีอะไรค้างคาในใจคุณแหละแต่สำหรับเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรค้างคาแล้วนะคะคุณยังมีการแอบส่องแอบมองเขาอยู่บ้างยังมีความรู้สึกให้กับเขาอยู่นะคะ แต่ไม่ได้คาดหวัง ว่าเขาจะต้องกลับมา ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้กับเราขนาดนั้นนะคะแค่มองแค่รู้สึกอยู่ห่างๆประมาณนี้ ต่อไปกันที่บทสรุปนะคะคนโสดกุม บอกเลยนะคะว่าไม่ได้กระซิบนะคะ ทำคลิปไม่ได้กระซิบเด้อแต่ไฟล์เสียงมันมีปัญหากับระบบหลังบ้านนะคะ มันก็เลยจะเบาไปสักหน่อยนะคะ ติดไมค์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ ติดไมค์กับไม่ติดเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ที่ใช้อยู่นะ ไมค์ที่ใช้อยู่เนี่ย Ace of Wands เห็นไหมโอกาสใหม่ที่มาจากการงานในเรื่องของงานของคุณนะคะ แต่จากที่คุณวิเคราะห์พิจารณาคนคนนั้นแล้วเนี่ย ไม่ไปต่อดีกว่า รู้สึกว่า ไม่อยากไปเป็นบุคคลที่3แล้วก็ ยังไม่ได้ตอบโจทย์ แล้วก็ไม่ได้วอนขนาดนั้น ไม่ได้แบบโอ้โหชีวิตนี้ขาดใครไม่ได้ขนาดนั้น คุณมีความสุข จากตัวเองนะคะ จากสิ่งที่คุณเป็น คุณก็ happy อยู่แล้วนะคะ True Love นะคะ Children make the effort นะคะ โอเค คุณมองหาคนที่จะเป็นรักแท้ คนที่คุณจะสามารถแบบทุ่มทุนลงใจได้อะแต่ตอนนี้คนที่เข้ามาจะมีทัศนคติ เกี่ยวกับเรื่องความรักที่ยังมีความเป็นเด็กหรือยังเล่นๆหรือยังไม่เข้าสู่ความจริงจัง ดังนั้นคุณขอไม่เสียเวลากับอะไรแบบนี้ดีกว่านะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณในทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ The Moon The Fool Tower Nine of Wands นะคะ แล้วก็8ถ้วยตึงมากเลยอะ ตึงแบบตึงเปรี้ยเลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือว่า Energy ธาตุไฟเด่นมากๆนะคะ หรือคนที่คุณ dealing ด้วยนะคะ คนคุยต่างๆ ก็แล้วแต่เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ระวังอารมณ์ ที่จะคุกรุ่นนะคะ รุนแรง เป็นไฟที่มีลมแบบว่าพายุเฮอริเคนกระหน่ำนิดหนึ่งนะคะ คุณจับโป๊ะได้ว่า หรือเขาจะจับโป๊ะคุณได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โอเคเกิดขึ้น ที่ผิดกฎร้ายแรงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยนะคะ หรือเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่โอเคอะไม่โอเคเลยนะคะอาจจะแบบ คุณอาจจะไปเที่ยวที่หนึ่งสมมุติยกตัวอย่าง เดินเล่นเดินเล่นอยู่แล้วเอ้ย เห็นเขาอยู่กับอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นเรา แต่เขาก็ยัง เลือกที่จะจับมือกับคนนั้น แล้วเดินสวนเราไปอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ แต่ไม่ได้ story แบบนี้เป๊ะๆนะ มัน feeling แบบนั้นอะแล้วเป็นอะไรที่ช็อต feel หนักมากนะคะ จากที่เรารู้สึกคลุมเครือว่าน่าจะมีบางอย่าง something wrong กับคนคนนี้หรือในความสัมพันธ์มาช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราก็ไม่ได้จะไปแบบว่า ไป control เขานะคะ แล้วก็ให้อิสระเขาอยากทำอะไรมีพื้นที่ส่วนตัวทั้งของเราทั้งของเขา แต่พอเจอสถานการณ์ตรงนี้เข้าไปอะสถานการณ์ช็อต feel ตรงเนี้ย คุณตัดสินใจได้เลย ทุกอย่างจะไม่คลุมเครืออีกต่อไป เพราะฉันจะ move on นะคะฉันจะเดินออกมาจากจุดนี้ ทีนี้ ฝั่งคนคุยล่ะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง 7ไม้เท้านะคะ ยังโกหกอยู่นะคะ ยังโกหก ยังบ่ายเบี่ยง ยังไม่ยอมรับความจริง จะบอกว่าคนคนนั้นเป็นเพื่อนนะ เป็นอะไรนะ จริงๆเป็น third party นะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดานะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา ขยายละกันสถานการณ์ความรัก เป็นยังไง เพิ่มเติมนะคะ เดทแบบชั่วนิรันดร์ เรียกร้อง ไอ้ที่ฉันเรียกร้องความสัมพันธ์มาโดยตลอด ที่ฉันถามคำถามโน่นนั่นมาตลอด และนี่คือคำตอบที่ได้รับใช่ไหม คือการที่ฉันจะต้องไปนั่งแต่ว่าบังเอิญเจอโชคชะตานำพาใดๆก็แล้วแต่นะคะ ได้จับโป๊ะได้เห็นเต็มๆตาได้เห็นแบบ เต็มๆนะคะ สิ่งที่ฉันรอคอยคำถามที่ฉันตามหา ฉันก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ฝั่งของเขาล่ะ จะได้แบบนอนหลับได้สบายใจสักทีนะคะ ฝั่งเขาคำสัญญาริเริ่ม โจรกรรมเห็นไหมทำอะไรลับหลังนะคะ และตัวเขาจริงๆแล้วเขาก็ต้องการความรักที่ดีนะคะ แต่เขาไม่ยอมที่จะ เอาใจเขามาใส่ใจเราอะ เขาอยากได้ความรักแบบไหน เขาควรที่จะทำแบบนั้น แต่กลายเป็นว่าเขาอยากได้ความรักแบบไหน เขากลับไม่ทำแบบนั้นกับอีกฝ่าย นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกนะ ที่เขามีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไร 6ถ้วย เขาอยากจะยื้อคุณไว้นะคะ อยากจะง้อคุณเอาไว้แบบเฮ้ย ผมไม่อยากให้เธอไปนะ ฉันก็แบบทุกข์ใจ ฉันก็กังวลมากเลยอ่ะ ฉันพยายามที่จะพิสูจน์ พยายามที่จะพิสูจน์ พยายามที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า เขานั้นต้องการคุณและเขาก็รักคุณโน่นนั่นนี่นะคะ แต่เป็น lovers ที่อาจจะไม่ได้เป็นเพียวๆใสๆบริสุทธิ์เท่าไหร่ เป็น lovers ที่ถือเอาไว้2มือนะคะ จับปลา2มือนิดหนึ่ง โอเค ฝั่งคุณล่ะ คุณจะใจอ่อนหรือเปล่า คุณจะยังไงกับเขารู้สึกยังไง 5เหรียญ เขามางอ แต่เราก็ยังงอนอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นปลายทางอนาคตแล้วว่ามันจะไปทางไหนทิศทางไหน เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ล่องล่องลอยลอย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ 5ไม้เท้า สับสนมาก สับสน สับสน จะเอายังไง จะไปทางไหน แต่ในเมื่อคุณตัดสินใจคุณเห็นแล้ว คุณจับโป๊ะได้ขนาดนี้แล้ว นะคะ โอกาสสูงมากที่คุณจะ move on ออกไป แค่อย่าใจอ่อน อย่าสับสนกับสิ่งที่เขาพยายามเกลี้ยกล่อมเรา ไม่อยากปล่อยเราไป แต่ก็ไม่ทรีตเราให้ดี ไม่รักษาเราเอาไว้ให้ดี อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะว่า คุณจะให้โอกาสเขาแบบนี้ไหม หรือคุณจะให้โอกาสชีวิตตัวเองได้เจออะไรที่คู่ควรไหม อย่างไร นะคะ มาบทสรุป 7 ดาบ การแอบส่องแอบดูแอบทำอะไรข้างหลังนะคะ เราก็จะได้เห็นหรือได้สัมผัสหรือได้จับได้อย่างชัดเจนนะคะ แจ่มแจ้งแดงแจ๋มีการสอบสวนนะคะ จนได้ ข้อสรุป แต่ประเด็นคือ เขาจะมีการพยายามเคลียร์ใจกับคุณนะคะ พยายามที่จะเคลียร์ใจกับคุณ จะ move on จะเดินออกมา มันจะมีนะคะ คนที่ยัง move on ไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยง้อนะคะ เพราะเขาง้อ เพราะเขาทำดีกับเรา แล้วเราใจอ่อนนะคะ แต่บอกเลยว่าใจอ่อนแล้วยังไง ตัวเลือกนั้นจะยังอยู่ไหม ถ้าเขาบอกว่าเขาจะตัดคนนั้นออกนะคะ จะบอกเลยว่าไม่จริงนะคะ ยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังเป็นความคลุมเครือในความสัมพันธ์อยู่ และไพ่ความรักก็บอกให้คุณเนี่ย free yourself ออกมานะคะ เอาตัวเองออกมานะคะ แล้วก็แสดงออกความรักให้กับตัวเองไปก่อนนะคะ เราจะต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้ ให้เขาได้เห็นว่าเราอ่ะมีคุณค่า ว่าเราอ่ะคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ไม่ใช่ความรักที่แบบ ทำอะไรลับหลังที่ไม่โอเค ที่ไม่รักษาน้ำใจเราขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ เป็นอย่างไร Hangman นะคะ 5 ดาบ บางคนมีเรื่องราว โอ้โห ถดถอยอย่างแรงเลยอ่ะ อันนี้ตึงยิ่งกว่า อันนี้ตึงพอๆกันกับ สถานการณ์คนคุยนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างโดดเด่นหรือ energy ของความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างสูง จุดยืนค่อนข้างสูง และมีอีโก้สูงร่วมด้วยนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์สถานการณ์ที่ตึง หาทางออกไม่ได้ หาคำตอบไม่ได้ หาจุดตรงกลางของกันและกันไม่ได้นะคะ control อะไรไม่ได้ความสัมพันธ์นิ่ง แล้วก็ดูนิ่ง ดูเงียบมากๆ ต่างคนต่างเงียบนะคะ แล้วคุณก็สัมผัสได้จากความเงียบความห่างของทั้งตัวคุณและตัวเขามีการเดินหันหลัง มีการเดินแบบแทบจะ มีความห่างมากอะห่างกันแบบ พอสมควร บางคู่นี้แทบจะแบบ เลิกกันหรือเปล่า เลิกกันหรือยังอะไรเงี้ย หรือเป็นการห่างกันโดยที่ไม่ได้มีคำพูดว่าเฮ้ยเราเลิกกันหรือเราไม่เลิกกัน แต่การคุยนั้นมีความหายไปเยอะมากๆ มีความเงียบเข้ามาแทนที่นะคะ มีความถดถอยเข้ามานะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาซิว่าเป็นยังไง ฝั่งคนรักของคุณนะคะ Queen of Pentacles 3 ดาบนะคะ ธาตุดินและธาตุลมเด่นนะ ไพ่เดทสำหรับเขาคือ มองว่าเป็นอะไรที่อาจจะจบนะคะ เป็นอะไรที่จบสำหรับเขา เขารู้สึกว่าหลายๆอย่าง เขาอะลึกๆข้างในนะคะ หรือการแสดงออกสำหรับมุมมองของเขาและความคิดของเขา เขารู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว เขาทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ยิ่งแก้เหมือนจะยิ่งแย่ไหม ยิ่งแก้จะยิ่งแย่หรือเปล่า ยิ่งแก้เขารู้สึกว่ายิ่งเป็นอะไรที่ทิ่มแทงใจกัน ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด ไม่ใช่แค่เรื่องของการกระทำ แต่ความรู้สึกที่สัมผัสกันได้ของคนสองคนน่ะ มันเหมือนจะเป็นเพียงความว่างเปล่า และมีความเจ็บปวด และมีอะไรที่เป็นบาดแผลเข้ามาแทนที่ความสุขตรงนั้นนะคะ และเขารู้สึกว่าคุณก็มีกำแพงให้กับเขา และตัวเขาก็รู้สึกว่ามีกำแพงให้กับเรา สองคนต่างมีกำแพง ต่อกันและกัน มองหน้ากันไม่ติดคุยกันไม่ได้นะคะ จะคุยกันก็แบบ ต่างคนต่างอีโก้ เขาก็อีโก้ เราก็อีโก้นะคะ จนสุดท้ายมันจะเป็นความเงียบที่ค่อยๆเงียบ แล้วก็ค่อยหายไป เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าจะไม่มีทางออกอะไรหรือ passion มันหมดจริงๆนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งของคุณงานงอกเลยผลผลิต คุณก็รอดูว่าให้การที่คุณทุ่มเทกับเขาเนี่ย เขาจะเห็นคุณค่าของเราบ้างไหม เขาจะง้อเราบ้างไหม เขาจะยอมเราบ้างไหม สำหรับคุณน่ะ ไพ่แต่งงานหรือไพ่คู่รักนะคะ ยังคงสำคัญสำหรับคุณ ยังคงเป็นอะไรที่ คุณยังอยากให้ไปต่อ แต่คุณก็มีอีโก้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นอาจจะต้องสูญเสีย ความสัมพันธ์นี้ไปได้ ถ้าเราไม่อ่อนลงนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ คอนฟลิกต์นะคะ ความขัดแย้ง พักผ่อน ไม่รับฟัง ถ้าพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรับฟังนะ ไม่ว่าจะฝั่งคุณเองหรือฝั่งเขา เขาเองก็อีโก้ เขาเองก็ไม่ค่อยจะรับฟัง เหมือนใจมันหดหู่ ใจมันถดถอยไปหมดแล้ว นะคะ ค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ความคิดความรู้สึกนะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณนะคะ The Sun Ace of Wands 9 ดาบ Hermit เขารู้สึกว่ามันมีความเงียบเหงาเข้ามาแทนที่ การถูกเติมเต็มมันหายไป มีความจืดชืดจืดจางและ passion ก็ได้ค่อยๆถดถอยและหมดลง เขารู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เขาพยายามเข้าหาก็ไม่ถูกใจคุณ หลายๆอย่างที่คุณทำกับเขาก็ไม่ถูกใจเขา ต่างคนต่างไม่ถูกใจกันแล้ว นะคะ หลายๆอย่างคือไม่ถูกใจกัน เขาเองเขาแคร์คุณไหม เขาแคร์คุณแล้วเขาก็รักความสัมพันธ์นี้มาก แล้วเขาก็คิดเยอะเหมือนกันว่าแบบ มันจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ สำหรับเขา เขารู้สึกว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้วอะ เต็มที่ที่สุดแล้ว แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณทำดีที่สุดหรือยัง เต็มที่ที่สุดหรือยัง ในความคิดของคุณอะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือเราควรจะปล่อยกันไปดีแบบไหน เขารู้สึกว่าความเป็นคุณมันมีความเอาแต่ใจมาค่อนข้างเยอะนะคะ ฟังคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ 6 เหรียญ Hangman Ace of Pentacles 2 ไม้เท้านะคะ Hierophant สำหรับคุณนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายตั้งรับในลักษณะที่แบบ ถ้าเขาขอโทษ คุณก็จะให้อภัย นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ทำอะไร แล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วเช่นกัน นะคะ คุณรอที่จะให้โอกาสเขานะคะ หลักๆ จะเป็นการรอที่ให้โอกาส แต่ว่าสิ่งที่เรารอแล้วเราเห็นคือไม่มีท่าทีหรือไม่มีวี่แววการเข้าหาจากเขาเท่าไหร่ หรือการท่าทีของการอ่อนลงจากเขาเท่าไหร่เลย นะคะ โอเค มองต่างกัน สองคนมองในทิศทางที่ต่างกัน นะคะ แต่เหมือนกันคืออีโก้ ต่อไปบทสรุป 7 เหรียญนะคะ มันจะต้องใจเย็นดูสถานการณ์ แต่ดูไปดูมามันจะมีความเงียบลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ จับตาส่อง จับตาเช็ค Ace of Pentacles จากที่จะยื้อความสัมพันธ์หรือขอโอกาสความสัมพันธ์นี้ต่อไปให้เหมือนเดิม บางคู่ยังมีโอกาสที่จะยื้อกันได้ แต่บางคู่ยากจริงๆนะคะ เพราะบางคนแบบหมด passion ไปแล้วจริงๆอะนะคะ คุณจะต้องมีการ express your love นะคะ หรือมีการแสดงออกความรัก เราอ่อนลงไม่ใช่เพราะว่าเราจำเป็นต้องอ่อน แต่เราอ่อนลงเพราะว่าเรารักเขา แล้วเราก็ยังอยากที่จะมีเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ มีสัญญาณของความว่าเนื้อคู่ แต่ไม่ได้แปลว่าเนื้อคู่กันแล้วจะเลิกกันไม่ได้นะคะ มันจะมีการห่างและการกลับหรือวนมาอีก ตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่ความรู้สึกลึกๆข้างในด้วย ว่าจะยังเชื่อมกันติดมากน้อยแค่ไหน นะคะ โอเค คลิปของกุมภ์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ